เขาคือชายที่ทั้งโลกเรียกขานว่า ตำนาน แต่จุดเริ่มต้นของ Michael Jordan ไม่ได้มาจากการชนะ มันเริ่มจากการถูกตัดออกจากทีมบาสโรงเรียน EP 1 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจะย้อนกลับไปดูช่วงวัยรุ่นของจอร์แดน วันที่โค้ชตัดสินใจบอกเขาว่า เขาไม่ดีพอที่จะอยู่ในทีมชุดหลัก ช็อก อาย และเจ็บปวดสุดๆ แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด การถูกปฏิเสธครั้งนั้น กลายเป็นเชื้อเพลิงที่เผาจอร์แดนทุกวัน เขาไม่เลือกโทษโค้ช ไม่เลือกบ่นโชคชะตา แต่เขาเลือกที่จะซ้อมหนักกว่าทุกคน ชั่วโมงที่เพื่อนใช้เล่นสนุก เขาใช้ไปกับการชู้ตลูกนับพันครั้ง และนี่คือบทเรียนแรกจากจอร์แดน ความพ่ายแพ้ไม่ใช่คำพิพากษา มันคือเชื้อเพลิง ลองนึกภาพตัวคุณเอง คุณสมัครงานแล้วถูกปฏิเสธ คุณยื่นโปรเจกต์แล้วถูกบอกว่ายังไม่ดีพอ คุณจะเลือกทางไหน ทางที่ 1 โกรธ แค้น และยอมแพ้ หรือทางที่ 2 ใช้มันเป็นพลังซ้อมและพัฒนาตัวเอง แง่ดีคือ ถ้าคุณใช้ความผิดหวังเป็นแรงขับ มันจะทำให้คุณโฟกัส ฝึกหนัก และกลายเป็นคนที่ไม่มีใครมองข้ามได้อีกต่อไป แต่แง่ที่ต้องระวังคือ ถ้าคุณปล่อยให้การถูกปฏิเสธฝังใจ มันอาจกลายเป็นบาดแผลที่ทำให้คุณไม่กล้าลองใหม่อีกเลย ภารกิจของคุณวันนี้คือ นึกถึงการถูกปฏิเสธครั้งล่าสุดในชีวิต แล้วถามตัวเองว่า คุณพร้อมจะใช้มันเป็นไฟแบบจอร์แดน หรือจะปล่อยให้มันเป็นพิษที่ทำให้คุณหยุดอยู่ที่เดิม สรุปแรงบันดาลใจ จอร์แดนสอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากชัยชนะ แต่มันเริ่มจากความผิดหวังที่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นพลัง จากเด็กที่ถูกตัดออกจากทีมบาส กลายเป็นตำนานที่ทั้งโลกต้องยอมรับ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก EP 1 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะใช้ความพ่ายแพ้เป็นเชื้อเพลิง แล้วเจอกันใน EP 2 ที่เราจะเล่าเรื่องการซ้อมแบบไร้ขีดจำกัดของจอร์แดน และบทเรียนจากวินัยที่ทำให้เขาก้าวสู่จุดสูงสุด ทุกความสำเร็จที่เราเห็นบนสนาม ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันเกิดจากชั่วโมงนับไม่ถ้วนในโรงยิม ที่ Michael Jordan ฝึกซ้อมจนไม่มีวันพอ EP 2 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ เราจะพูดถึงหนึ่งในหัวใจของตำนาน วินัยในการซ้อม เพราะเบื้องหลังทุกช็อตที่แฟนบาสจำได้ มีการซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่านับพันครั้ง จอร์แดน เชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เกมจริง แต่มันถูกตัดสินตั้งแต่ห้องซ้อม ถ้าเขาพลาดช็อตในเกม เขาจะซ้อมช็อตนั้นจนกว่าจะทำได้แม่นยำ เขาไม่ได้ต้องการเป็นคนเก่ง แต่ต้องการเป็นคนที่ไม่มีใครซ้อมหนักกว่า ลองจินตนาการตัวคุณ ถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่งในงานของคุณ คุณจะทำเหมือนคนอื่น หรือคุณจะซ้อมเพิ่มอีก1ชั่วโมง จอร์แดน เลือกชั่วโมงนั้นเสมอ และนั่นแหละ ที่ทำให้เขาต่างจากคนทั่วไป ด้านดีคือ วินัยในการซ้อมทำให้คุณพร้อมเสมอในวันที่โอกาสมา และทำให้คุณมั่นใจว่า ไม่ว่ากดดันแค่ไหน คุณก็เคยผ่านมันมาแล้วในห้องซ้อม แต่ด้านที่ต้องระวังคือ ถ้าคุณซ้อมหนักเกินไปโดยไม่ balance มันอาจทำให้ร่างกายเจ็บเรื้อรัง และทำให้หมดไฟก่อนถึงเส้นชัย วินัยคือพลัง แต่ถ้าไม่พักก็อาจกลายเป็นกับดัก ภารกิจของคุณในวันนี้คือ เลือกสิ่งหนึ่งที่คุณอยากเก่งขึ้น และเพิ่มเวลาซ้อมอีกอย่างน้อย 15 นาที ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อให้ตัวเองมั่นใจว่า คุณกำลังเดินบนเส้นทางของการพัฒนา Michael Jordan สอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างขึ้นในคืนเดียว แต่มันมาจากวินัยเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน และคนที่ซ้อมมากที่สุด มักเป็นคนที่ดูเหมือนโชคดีที่สุด ในวันที่โอกาสมาถึง ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก EP 2 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะซ้อมให้มากกว่าคำพูด แล้วเจอกันใน EP 3 ที่เราจะพูดถึงการสร้างทีมชิคาโกบูลส์และบทเรียนจากทีมเวิร์กที่ยิ่งใหญ่
ซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ EP 3 การสร้างทีมชิคาโกบูลส์พรสวรรค์ บวกทีมเวิร์ก Michael Jordan เก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถชนะทุกเกมได้ด้วยตัวคนเดียว ความยิ่งใหญ่ของชิคาโกบูลส์ไม่ได้เกิดจากจอร์แดนคนเดียว แต่มันเกิดจากทีมเวิร์กที่ถูกสร้างขึ้น เพราะพรสวรรค์เพียงคนเดียว ไม่เคยสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ได้ EP 3 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้วันนี้ เราจะพูดถึงการสร้างทีมบูลส์จากทีมธรรมดา สู่ราชาแห่ง NBA เพราะพรสวรรค์เพียงคนเดียว ไม่เคยสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ได้ จอร์แดนอาจเป็นแกนหลัก แต่สิ่งที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ คือการผสมผสานของผู้เล่นรอบข้าง สกอตตี้ พิพเพน ผู้ช่วยไร้เงา เดนนิส รอดแมน กำแพงป้องกันที่ไม่ยอมถอย และฟิล แจ็กสัน โค้ชผู้เปลี่ยนบาสให้เป็นศิลปะ นี่คือการพิสูจน์ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากฮีโร่เดียว แต่มาจากทีมที่แต่ละคนเล่นเต็มบทบาท ลองจินตนาการตัวคุณเอง ต่อให้คุณเก่งที่สุดในงาน แต่ถ้าไม่มีทีม support คุณก็ไม่อาจพาโปรเจกต์ไปสู่ความสำเร็จใหญ่ได้ ความเก่งของคุณต้องถูกเสริมด้วยจุดแข็งของคนอื่น เหมือนที่จอร์แดนต้องการพิพเพนและรอดแมน ด้านดีคือทีมเวิร์กช่วยยกระดับพรสวรรค์ และทำให้ความเก่งของแต่ละคนกลายเป็นพลังมหาศาลเมื่อรวมกัน ไม่มีใครชนะได้ลำพัง แต่ทุกคนสามารถชนะได้เมื่อเล่นเป็นทีม แต่ด้านที่ต้องระวังคือ ถ้าทีมไม่เข้าใจกัน พรสวรรค์ที่เก่งที่สุดก็จะถูกดึงถอย และอาจกลายเป็นความขัดแย้งที่ทำลายโอกาส ทีมเวิร์กที่ดีต้องการทั้งการยอมรับและการสื่อสาร ภารกิจวันนี้คือ ลองมองไปรอบๆในงานที่คุณทำแล้วถามว่า คุณกำลังเล่นบทบาทของคุณเต็มที่หรือยัง และคุณได้ช่วยให้ทีมแข็งแรงขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า Michael Jordan สอนเราว่า พรสวรรค์ทำให้คุณเริ่มต้น แต่ทีมเวิร์กคือสิ่งที่ทำให้คุณยิ่งใหญ่ จากเด็กที่ถูกตัดออกจากทีม เขากลายเป็นผู้นำทีมที่สร้างยุคทองของ NBA ถ้าคุณเห็นคุณค่าของทีมเวิร์กคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ว่าฉันจะเล่นเต็มบทบาทเพื่อทีม แล้วเจอกันใน EP 4 เราจะพูดถึงโมเมนต์ที่สร้างฮีโร่ The Shot ความกดดันสร้างตำนาน
ซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ EP 4 The Shot ความกดดันสร้างตำนาน มีคนเคยบอกว่า ความกดดันไม่ได้สร้างคนใหม่ แต่มันเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ สำหรับ Michael Jordan ความกดดันสูงสุด คือเวทีที่เขาเฉิดฉาย และ The Shot คือหลักฐานชัดเจนที่สุด EP 4 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ เราจะย้อนกลับไปในปี 1989 เกมเพลย์ออฟระหว่าง Chicago Bulls กับ Cleveland Cavaliers สกอร์ 99-100 เหลือเวลาแค่ 3 วินาที และนี่คือวินาทีที่เปลี่ยนจอร์แดน จากนักบาสดาวรุ่ง สู่ตำนาน จอร์แดนรับบอลก้าวออกมาหนึ่งจังหวะ กระโดดชู้ตเหนือผู้เล่นคู่แข่ง และลูกนั้นก็ลงห่วงในวินาทีสุดท้าย The Shot ไม่ใช่แค่คะแนนที่ทำให้ทีมชนะ แต่มันคือการประกาศว่า เขาคือคนที่พร้อมแบกรับความกดดันที่สุด บทเรียนจากเหตุการณ์นี้คือ ความกดดันไม่ได้ฆ่าเรา มันคือเวทีพิสูจน์ตัวตน ลองนึกถึงงานสำคัญในชีวิตคุณ ที่ทุกสายตาจับจ้อง และผลลัพธ์ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณ คุณจะปล่อยให้ความกดดันทำให้คุณสั่น หรือคุณจะใช้มันเป็นพลังเพื่อโชว์ศักยภาพ ด้านดีคือ ถ้าคุณมองความกดดันเป็นโอกาส คุณจะค้นพบศักยภาพที่ไม่เคยรู้ว่ามี และมันจะสร้างความมั่นใจให้คุณตลอดไป แต่ด้านที่ต้องระวังคือ ถ้าคุณยอมให้ความกดดันครอบงำ มันจะทำให้คุณเล่นเล็กลง และพลาดโอกาสที่อาจเปลี่ยนชีวิต ความกดดันจึงเป็นเหมือนดาบสองคม คุณเลือกได้ว่าจะใช้มันฆ่าคุณ หรือสร้างคุณ ภารกิจวันนี้ของคุณคือ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่ทำให้คุณกดดันที่สุด แล้วเขียนออกมาหนึ่งข้อว่า ถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้ง คุณจะรับมือมันอย่างไร เพื่อให้ความกดดันกลายเป็นเวทีพิสูจน์คุณ Michael Jordan สอนเราว่า ความกดดันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือโอกาสให้เราก้าวสู่ตำนานของตัวเอง และทุกครั้งที่คุณเผชิญความกดดันจำไว้ว่า นี่อาจเป็น The Shot ของคุณ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก EP 4 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะใช้ความกดดันสร้างตำนานของฉัน แล้วเจอกันใน EP 5 ที่เราจะพูดถึงด้านมืดของจอร์แดน อารมณ์ และความโหดในการแข่งขัน
ซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ EP 5 อารมณ์และความโหดในการแข่งขัน Michael Jordan ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่เก่งที่สุด แต่ยังเป็นคู่แข่งที่โหดที่สุด เขาไม่เพียงต้องการชนะ แต่ต้องการให้คู่แข่งรู้สึกว่า ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ EP 5 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจะพูดถึงด้านมืดของจอร์แดน ความโหด ความเข้มงวด และอารมณ์ที่บางครั้งทำให้เพื่อนร่วมทีมรู้สึกกดดันมากกว่ามีแรงบันดาลใจ จอร์แดนเล่นทุกเกมเหมือนเป็นเกมชิงแชมป์ เขาท้าทายเพื่อนร่วมทีมทุกการซ้อม และไม่ยอมปล่อยผ่านความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย สำหรับเขามาตรฐานคือ ต้องสมบูรณ์ และถ้าใครไม่ถึง เขาจะกดดันอย่างหนัก บทเรียนจากตรงนี้คือ ความเข้มงวดสามารถยกระดับทีม แต่ถ้าไม่รู้จัก balance มันก็สร้างรอยร้าวได้เช่นกัน ลองนึกภาพคุณทำงานกับหัวหน้าที่โหดมาก เขาท้าทายคุณทุกวัน และไม่เคยปล่อยให้คุณทำงานแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ คุณอาจเกลียดเขาในตอนนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจขอบคุณ เพราะมันทำให้คุณเก่งกว่าที่คิดไว้ ด้านดีคือ ความเข้มงวดของจอร์แดนทำให้เพื่อนร่วมทีมต้องเล่นในระดับที่สูงขึ้นตลอดเวลา และวัฒนธรรมการไม่ยอมแพ้ กลายเป็น DNA ของบูลส์ยุคทอง แต่ด้านที่ต้องระวังคือ ถ้าใช้ความโหดโดยไม่เข้าใจเพื่อนร่วมทีม มันอาจกลายเป็นแรงกดดันเชิงลบ ที่ทำให้คนรอบตัวถอยห่าง ผู้นำต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรผลัก และเมื่อไหร่ควรประคอง ภารกิจวันนี้ของคุณคือ ลองถามตัวเองว่า เวลาคุณผลักทีมให้เก่งขึ้น คุณกำลังใช้แรงบวก หรือแรงกดดัน และคุณกำลังสร้างวัฒนธรรมแห่งการพัฒนา หรือสร้างรอยร้าวที่อาจทำลายทีมในระยะยาว Michael Jordan สอนเราว่า ความโหด ความเข้มงวด และมาตรฐานสูง คือสิ่งที่พาทีมไปสู่ความยิ่งใหญ่ แต่ถ้าไม่สมดุลกับความเข้าใจ มันก็อาจทำให้คนที่เก่งที่สุด กลายเป็นคนที่เดียวดายที่สุด ถ้าคุณได้บทเรียนจาก EP 5 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะเข้มงวด แต่ไม่ลืมความเข้าใจ แล้วเจอกันใน EP 6 เราจะพูดถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของจอร์แดน การสูญเสียพ่อ และแรงขับใหม่
ซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ EP 6 การสูญเสียพ่อและแรงขับใหม่ ปี 1993 Michael Jordan สูญเสียคนที่เขารักที่สุด พ่อของเขาถูกฆาตกรรม และโลกของจอร์แดนก็พังทลาย แต่นี่เองกลับกลายเป็นบททดสอบที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขา EP 6 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจะพูดถึงจุดที่โศกเศร้าที่สุดในชีวิตเขา และวิธีที่เขาเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นแรงขับใหม่ หลังการสูญเสียพ่อ จอร์แดนรู้สึกหมดแรงใจ เขาตัดสินใจ retire จาก NBA ชั่วคราว และหันไปเล่นเบสบอล เพราะนั่นคือความฝันที่พ่อเคยอยากให้เขาทำ แม้จะถูกวิจารณ์ ถูกมองว่าล้มเหลว แต่การตัดสินใจครั้งนั้น คือวิธีของจอร์แดนในการเยียวยาหัวใจ และเมื่อเขากลับคืนสู่ NBA อีกครั้ง เขาไม่ใช่แค่จอร์แดนคนเดิม แต่คือคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ทั้งในเกมและในใจ ลองคิดดู ถ้าคุณสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คุณอาจพัง คุณอาจล้ม แต่คุณก็มีทางเลือกว่าจะใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นแรงผลักหรือเป็นพันธนาการ ด้านดีคือ ความเจ็บปวดสามารถเปลี่ยนเป็นพลัง ที่ทำให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อไป แต่ด้านที่ต้องระวังคือ ถ้าคุณจมอยู่กับความสูญเสีย โดยไม่หาทางเยียวยา มันอาจทำให้คุณหยุดนิ่ง และปิดโอกาสในการเติบโต ภารกิจของคุณวันนี้คือ ลองนึกถึงความเจ็บปวดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วถามตัวเองว่า คุณพร้อมจะใช้มันเป็นแรงขับใหม่หรือยัง Michael Jordan สอนเราว่า แม้วันที่มืดมนที่สุดในชีวิต ก็สามารถกลายเป็นวันที่ทำให้เราแข็งแกร่งที่สุดได้ ความเจ็บปวดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือเชื้อเพลิงของการกลับมาที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ถ้าคุณเข้าใจบทเรียนจาก EP 6 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงขับ แล้วเจอกันใน EP 7 ที่เราจะเล่าเรื่องการกลับมา และการคว้า 3 แชมป์อีกครั้ง
ซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ EP 7 กลับมาและ 3 แชมป์อีกครั้ง หลังจากการสูญเสีย หลังจากการหายไป Michael Jordan กลับมาอีกครั้งในปี 1995 และเขาก็พิสูจน์ว่า ตำนานไม่เคยตาย มันแค่รอวันที่จะกลับมาทรงพลังยิ่งกว่าเดิม EP 7 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจะพูดถึงการกลับมาที่สั่นสะเทือนทั้งวงการ NBA และการคว้า 3 แชมป์ติดต่อกันในปี 1996 1997 และ 1998 Michael Jordan ไม่ได้กลับมาเพื่อเล่นธรรมดา เขากลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าเขายังเป็นคนเดิม ปี 1996 บูลส์ทำสถิติ 72 ชนะ 10 แพ้ ซึ่งถือว่าเหนือมนุษย์ในยุคนั้น และในปี 1998 จอร์แดนปิดตำนานด้วยช็อตประวัติศาสตร์กับยูทาห์แจ๊สกลายเป็นภาพจำของ NBA ตลอดกาล ลองนึกถึงตัวคุณ คุณเคยพ่ายแพ้ เคยหายไปจากเวที แต่วันหนึ่งคุณกลับมา และคุณไม่ได้กลับมาแค่เหมือนเดิม แต่กลับมาเพื่อคว้าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือพลังของการกลับมา ด้านดีคือ ความพ่ายแพ้และการหยุดพัก ไม่ได้ทำให้คุณหมดอนาคต ตราบใดที่คุณเลือกกลับมา และกลับมาด้วยวินัยและใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
แต่ด้านที่ต้องระวังคือ การกลับมาไม่ได้ง่าย ถ้าคุณไม่ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้พร้อม คุณอาจเจ็บซ้ำหรือกดดันตัวเองจนหมดแรง การกลับมาที่แท้จริง ต้องเตรียมทั้งกายและใจ ภารกิจวันนี้ของคุณคือ ลองถามตัวเองว่ามีสิ่งไหนที่คุณเคยเริ่ม แต่เลิกไปกลางทาง และคุณพร้อมหรือยังที่จะกลับมา พร้อมพลังที่มากกว่าเดิม Michael Jordan สอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่มันคือการลุกขึ้นและกลับมา และบางครั้งการกลับมาครั้งที่สองอาจยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จครั้งแรกเสียอีก ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก EP 7 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม แล้วเจอกันใน EP 8 ตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ ที่เราจะพูดถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเกมบาส มรดกที่จอร์แดนทิ้งไว้
Michael Jordan เขาไม่ได้หยุดเพียงแค่เป็นนักบาสที่เก่งที่สุด แต่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย และมรดกที่เขาทิ้งไว้ยิ่งใหญ่กว่าเกมบาสเกตบอลซะอีก เปิดประเด็น EP 8 ของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้ชื่อจอร์แดน ไม่ได้เพียงเป็นนักกีฬา แต่เป็นแรงบันดาลใจระดับโลก คอนเซปต์หลัก Michael Jordan เปลี่ยนบาสเกตบอลให้เป็นวัฒนธรรม เขาเป็นหน้าตาของแบรนด์ Air Jordan และสร้างกระแสที่เชื่อมกีฬาเข้ากับแฟชั่น เขาทำให้เด็กทั่วโลกเชื่อว่า ถ้าคุณมีวินัย ความมุ่งมั่น และความกล้า คุณก็สามารถบินสูงได้เหมือนเขา ภาพสมมุติ ลองมองตัวเอง คุณอาจไม่ได้เล่นกีฬาเหมือน Michael Jordan แต่คุณก็สามารถสร้างมรดกของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความสัมพันธ์ หรือแรงบันดาลใจที่คุณส่งต่อให้คนอื่น แง่คิดด้านดี แง่คิดด้านดีก็คือ ชีวิตเราสามารถยิ่งใหญ่กว่าอาชีพใดอาชีพหนึ่ง เพราะสิ่งที่เราทำสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนเส้นทางของคนอีกมากมาย แง่คิดด้านไม่ดี แต่แง่คิดที่ต้องระวังคือ ชื่อเสียงและความยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาล ถ้าไม่รู้จักแยกชีวิตส่วนตัวกับภาพลักษณ์สาธารณะ คุณอาจเหนื่อยล้าและรู้สึกโดดเดี่ยว ภารกิจวันนี้ ภารกิจของคุณวันนี้คือ ลองเขียนหนึ่งอย่างที่คุณอยากทิ้งไว้ ให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นต่อไป ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ระดับโลก แค่สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ใครสักคนมีชีวิตดีขึ้น สรุปแรงบันดาลใจ Michael Jordan สอนเราว่า การเป็นตำนานไม่ได้วัดจากจำนวนแชมป์แต่วัดจากสิ่งที่คุณทิ้งไว้ให้โลก และสุดท้ายทุกคนต่างมีโอกาสสร้างมรดกของตัวเอง ที่ยิ่งใหญ่กว่าอาชีพที่เราทำอยู่ ปิดท้าย ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก EP 8 นี้ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะสร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าอาชีพ แล้วเจอกันใน EP 9 ตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ ที่เราจะสรุปทุกบทเรียนจากชีวิต Michael Jordan และวิธีที่คุณสามารถใช้มันในชีวิตประจำวัน
จากเด็กที่ถูกตัดออกจากทีมบาส สู่ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกีฬา เรื่องราวของ Michael Jordan สอนเรามากกว่าการเล่นบาส มันสอนเราถึงวิธีใช้ชีวิต EP 9 ตอนสุดท้ายของซีรีส์ Michael Jordan ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจะสรุปทุกบทเรียน และฝากแรงบันดาลใจให้คุณนำไปใช้ในเส้นทางของคุณเอง EP 1 เขาถูกปฏิเสธจากทีมบาสโรงเรียน แต่เลือกใช้ความเจ็บปวดเป็นเชื้อไพล EP 2 เขาฝึกซ้อมอย่างไม่มีวันพอ สอนเราว่าวินัยสำคัญกว่าพรสวรรค์ EP 3 เขาสร้างทีมชิคาโกบูลส์แสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ต้องการทีมเวิร์กเพื่อไปถึงความยิ่งใหญ่ EP 4 The Shot ความกดดันไม่ได้ฆ่าเรา แต่มันสร้างตำนาน EP 5 ความโหดและอารมณ์เข้มงวด บอกเราว่ามาตรฐานสูงพาทีมไปได้ไกล แต่ต้อง balance กับความเข้าใจ EP 6 การสูญเสียพ่อ เตือนว่าแม้วันที่มืดมนที่สุด ก็สามารถกลายเป็นแรงขับใหม่ได้ EP 7 การกลับมาและคว้า3แชมป์แสดงให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่มันคือการลุกขึ้นและกลับมา EP 8 Beyond Basketball บอกเราว่าชีวิตไม่ได้วัดจากอาชีพ แต่วัดจากมรดกที่คุณทิ้งไว้ ทั้งหมดนี้สรุปออกมาได้ว่าชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ต้องมีวินัย ต้องมีทีมเวิร์ก ต้องรับมือกับความกดดัน และต้องเรียนรู้จากความเจ็บปวด เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกสู้ คุณกำลังเขียนตำนานชีวิตของคุณเอง ภารกิจสุดท้ายของคุณคือ เลือกมาหนึ่งบทเรียนจากซีรีส์นี้ แล้วลงมือทำทันทีในชีวิตจริง เพราะบทเรียนที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ ก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า Michael Jordan สอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่การชนะตลอดเวลา แต่มันอยู่ที่การไม่ยอมแพ้ และใช้ทุกพ่ายแพ้เป็นบันไดก้าวต่อไป นี่คือชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ที่ทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง ถ้าซีรีส์นี้ให้คุณแรงบันดาลใจ คอมเมนต์ไว้เลยว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ในชีวิตนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อรับซีรีส์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน